เสด็จสู่สรวงสวรรค์สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวายความอาลัย ขอเชิญพี่น้องตามอัธยาศัยครับ
24 ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ผองพสกชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสนอาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้าเนาสวรรค์ โฮมนาจาบัน พร่ำควรให้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้สถิตสู่สวรรคาลัย พระมาตา บัดนี้ทากาลีลาหลวงเสด็จดวงนิจนิรันดร์ สู่สวรรคาลัยไปบ่คืนอวยโคง ผู้จันลงโลกลาคือจังแสงจันทรา แยงเงาได้สาดส่อง แสงสว่างกระจ่างแจ้ง ในใจข้าบ่ลาถอย พวงพระสงฆ์ใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนอุก โทมนัสแสนทุกข์ให้โศกาอาลัยล้น คือจังฮ่มโพธิ์โคนเขาสุเมรุไว้สั่น ให้โศกาจาบันวันระทมตมเศร้า พ่อแม่เจ้าบ่เต้าคืน พระสงฆ์ไทยให้สะอื้นน้ำตาหลั่งรินไหล ลมมาพายผ่านพัดสะเม็นคิงน้ำตอง ท้องฟ้ามองมนเศร้าเดือนและดาวกะเงางวม คือเห็นความพระแม่ตานเจ้ากาวจี ถึงวาระคราวนี้พระสงฆ์ไทยสิน้อมมา และทรงเสด็จพระมารดา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติ์พระแม่เจ้า คืนเนาฟ้า สู่วิมาน สู่สวรรคาลัยเด้อ โอ้ย โอ้ย ละนา
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้า คณะกรรมการบริษัท คณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี กรีนไบโอทรีทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผม ไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่ม พร้อมด้วยเสียงเพียวขวดเดียวบรรเทา และหมอลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ เนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมา เราได้สูญเสียวีรชนทหารกล้ามากมายหลายต่อหลายท่าน ในฐานะที่พวกเราอยู่แนวหลัง พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรแพงและพี่น้องชาวอำเภอลำปลายมาศ ขอสดุดีวีรชนทหารกล้าที่เสียสละเลือดเนื้อเป็นรั้วของชาติ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ขอสดุดีวีรชนทหารกล้า
นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเหลือแสน บึ้ม ลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้าน เสียงกรีดร้องของสัญชาตญาณ สับสนไปหมดหน้ามืดโลนลาน เสียงผู้ใหญ่บ้านบอกให้เข้าบังเกอร์ มองไปเห็นแต่เขม่าวดินปืนกลุ่มควัน ในหูอื้อนึกว่าเป็นฝัน สักพักก็มีประกาศให้อพยพกัน ทั้งผู้ใหญ่และเด็กร้องไห้กลัวจนตัวสั่น พอไปถึงศูนย์ที่พักพิง ตั้งสติได้ทุกอย่างคือเรื่องจริง จดจำฝังใจในทุกๆสิ่ง พวกมันช่างเลวระยำเลยจริงๆ ตอนที่ดูข่าวสารและการสูญเสียในวันนั้น ภาพข่าวคุณยายกอดหลาน ไม่รู้เราจะเป็นเช่นไร ถ้าตอนนั้นหนีไม่ทัน
ขอเชิดชูเกียรติคุณบุญของชาติ ช่างองอาจสมศักดิ์รักถิ่นที่ แม้ชีพตนก็พร้อมยอมปิดที เป็นศักดิ์ศรีนักรบสยบกาฬ ธงชาติไทยคลุมร่างต่างไทยก่อน ถึงไม่รอดสนามตามหลักฐาน แต่ประจักษ์สายตามาทุกวาน ขอจงผ่านพ้นโลกอันโศกตรม ขอเทวามารับกลับฟ้าเถิด ทวยเทพเปิดรับไปไร้ขื่นขม ชื่อทุกท่านยังจารึกนึกชื่นชม ด้วยใจคงสมศักดิ์ประจักษ์จริง กราบคารวะหัวใจทหารกล้า ผู้ที่อยู่แนวหน้า ผู้ทำหน้าที่แทนพวกเรา ผู้ที่ปกป้องอธิปไตยและผืนแผ่นดินไทย ขอสดุดีวีรชนทหารกล้าทุกท่านนะครับ